สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีชาวJarnTeam ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็เป็นคลิปกลับมาแนะนำตัวนะทุกคนนะครับว่าพี่เนี่ยจะกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับทุกคนก็จะมาเล่านะครับว่าเหตุการณ์ที่พี่หายไปนะครับประมาณ2ปีได้นะทุกคนนะครับที่ห่างหายไปจาก YouTube นะคือวันนี้นะครับทุกคนจะได้รู้ว่าพี่หายไปไหนแล้วก็ทำไมพี่ถึงกลับมาทำ YouTube นะทุกคนรู้สึกแบบว่า แนะนำตัวไม่ถูกนะครับนะก็หลายๆคนอาจจะได้ดูคลิปช่องใหม่แล้วก็ช่องเก่าที่พี่ทำไปนะครับก็ช่องใหม่เนี่ยจะเป็นคลิปที่พี่ลงไปนะครับเป็นคลิปที่เล่น Free Fire ส่วนช่องเก่าเนี่ยเป็นคลิปที่พี่เล่น Free Fire เหมือนกันแต่ว่าทำกับเนมไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะมีคลิปอยู่นะทุกคนก็หลังจากนี้นะครับก็จะเห็นพี่เนี่ยกลับมาในวงการ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าเราจะไปในทางทิศทางไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ Free Fire อ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่า มันค่อนข้างที่หาห้องนานนะครับทุกคนแล้วก็เรื่องคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบเราทำมาเยอะแล้วนะก็ดูจากทรงเนี่ยพี่น่าจะทำไปหลายร้อยคลิปแล้วนะครับก็โหเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับถ้าเรื่องแบบคอนเทนต์นะหลังจากนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นพี่กลับมาทำ vlog นะครับทุกคนกลับมาอัดคลิปส่วนครอบครัวหัวฟ้าเนี่ยก็ยังอยู่นะทุกคนแต่ว่าเนมเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเหมือนเดิมส่วนดิมเมอร์เนี่ยเท่าที่คุยมานะก็มีแววว่าจะกลับมาทำนะครับส่วนพี่เสืออันนี้ไม่แน่ใจเลยนะครับพี่เสือเขามีธุรกิจของเขาใช่ป่ะไอเนมก็มีธุรกิจของเขานะครับเขาอาจจะไม่ได้แบบมาทำตรงนี้เป็นเหมือนเดิมละนะทุกคนแบบมาถ่ายกันเกือบทุกวันอะไรเงี้ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบว่าพี่อาจจะไปถ่ายกับเพื่อนบ้างอาจจะแบบตอนไปเที่ยวกันหรือว่าตอนเราเจอหน้ากันเนี่ยอาจจะมีถ่ายมาให้ทุกคนดูนะฮะส่วนเรื่องหลังจากเนี้ยทุกคนสามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับว่าอยากเห็นพี่ไปทำเกมอะไรอยากเห็นพี่ไปทำแนวไหนอยากเห็น vlog ประมาณไหนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะทุกคนนะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะครับทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่พี่เลิกทำ YouTube ไปเนี่ยคือช่วงที่พี่เนี่ยเลิกกับ ครับก็คือเลิกกับแฟนเก่าก็เราเนี่ยคบกันมาประมาณเกือบจะ2ปีได้นะครับแล้วก็ทำ YouTube อะไรมาด้วยกันนะครับพอช่วงนั้นที่เลิกกับแฟนไปอ่ะเหมือนพี่อาจจะหมดแบบ passion ในการทำ YouTube นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำกับแฟนมาเราแบบว่าเราแกล้งแฟนเรามีแฟนอยู่ด้วยตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับพอเรากลับมาทำคนเดียวเนี่ยเรารู้สึก ไม่ค่อยมีไฟอ่ะนะทุกคนนะครับคือเราตันเลยว่าเอ้ยเราจะไปทางไหนวะเราจะทำ Free Fire Free Fire ก็ทำยากนะครับเพราะว่าช่วงที่พี่หายไปเนี่ย Free Fire เขาปรับแบบเป็นคอมกับมือถืออ่ะแล้วมันแบบสุ่มไม่เจอคนเลยเว้ยแล้วมันก็แบบเหมือนแบบเอ้ยเราทำ Free Fire แม่งก็ทำยากเราจะทำ vlog เราก็แบบเราก็ทำแบบคอนเทนต์กับแฟนใช่ไหมส่วนน้องเนี่ยที่แบบไม่อยากทำกับมันเยอะเพราะว่าแบบบางทีเราแกล้งมันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็แบบเสียสุขภาพจิตนะทุกคนเราก็เลยแบบไม่อยากพึ่งคนอื่นเยอะเกินไปนะครับส่วนตอนนั้นเนี่ยพี่ก็แบบว่ามีเงินอยู่สักก้อนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ตีมูลค่าเป็นหลายล้านเลยนะครับตอนนั้นมีอยู่ก้อนหนึ่งพี่ก็เลยแบบ เงินก้อนหนึ่งเนี่ยที่จริงอาจจะเก็บไว้ให้แฟนไปทำหน้านะครับตอนนั้นก็เลยแบบไหนๆแฟนเลิกไปละนะครับเราก็ทำเองแม่งเลยนะครับก็เลยออกมาสภาพหน้าแบบนี้นะทุกคนใครที่แบบจำหน้าเดิมไม่ได้นะครับก็นี่หน้าใหม่นะครับอันนี้ทำมาจากเกาหลีก็หลังจากที่กลับมาเนี่ยก็ ได้ใช้ชีวิตนะทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบจริงๆที่พี่แบบไม่เคยได้ใช้เลยเว้ยคือหลังจากที่พี่จบปวชใช่ไหมประมาณ18พี่ก็ทำงานมาตั้งแต่ตอน19เลยนะ18 19เนี่ยพี่ทำงานมาตลอดทำงานมา2ปีนะครับก็20ก็มาซื้อบ้านเนี่ยบ้านที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำงานหนักส่วนหนึ่งเลยนะครับหลังจากนั้น21ก็เลี้ยงแม่มาเรื่อยๆก็ทำงานมาเรื่อยๆนะครับทำงานมาจนงานตัวเนี้ยแบบที่ทำอยู่งานเก่าเนี่ยมันทำไม่ได้ละพี่ก็เลยแบบย้ายมาทำ YouTube ทำ YouTube นี่ก็ถือว่าหนักนะทุกคนทำ3เดือนเนี่ยซับขึ้นมา1,000ทำไป6เดือนเนี่ยขึ้นมาแบบหลากหลายหลายพัน ก็ถือว่าแบบโตมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มาเจอเนมเนี่ยก็แบบเหมือนเราได้ทำด้วยกันเนมก็มีชื่อเสียงอยู่ส่วนหนึ่งใช่ไหมมันก็เลยแบบดึงกันขึ้นมาก็เลยกลายเป็นครอบครัวหัวฟ้าเหมือนทุกวันนี้นะครับแต่หลังจากนี้ก็กลับมาทำคนเดียวเนี่ยคิดว่าบรรยากาศแบบเจอเพื่อนหรือว่าทำกับน้องแกล้งคนนู้นคนนี้เงี้ยมันอาจจะแบบทำยากนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนมันมีหน้าที่ของตัวเองนะดิมเมอร์ก็ไปเป็นVJ อยู่ที่ TikTok นะครับส่วนผมเนี่ยก็ยังเป็น VJ นะผมก็เป็น VJ อยู่ใน TikTok นะครับก็มาดูได้ที่ช่อง JarnTeam ใน TikTok ผมไลฟ์สดช่วงเย็นทุกวันนะครับทุกคนก็มาติดตามมาพูดคุยอะไรได้นะครับส่วน YouTube เนี่ยก็น่าจะอัพลงเป็นปกตินะครับอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 คลิปนะครับก็มารับชมกันได้ให้กำลังใจกันได้นะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะใครไม่แจ้งเตือนก็กดติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่แล้วก็ปรับกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะทุกคนนะมันจะได้แจ้งเตือนเราต่อทุกคนนะครับก็หลังจากที่กลับมาจากเกาหลีนะพี่ก็ได้ใช้ชีวิตใช่ปะพี่ก็ได้ไปแบบเที่ยวเปิดหูเปิดตาอะไรใช้ชีวิตอยู่จริงๆนะครับใช้ชีวิตอยู่ประมาณปีกว่าๆนะครับช่วงนั้นแบบไม่อยากทำอะไรเลยนะครับแบบว่าอยากแบบ สนุกให้เต็มที่กับชีวิตอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้ชีวิตมาเราเพิ่งได้ใช้จริงๆก็แบบตื่นตาตื่นใจนะครับตอนนั้นคิดว่าจะไม่ได้ทำ YouTube แล้วนะครับก็เอาช่องเนี้ยไปปล่อย ตอนนั้นเนี่ยในหัวคิดแค่ว่าเอ้ยเราหมดไฟกับ YouTube เราน่าจะไม่มาทำแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่พี่ได้เที่ยวจริงๆได้แบบใช้ชีวิตจริงๆนะครับได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ธุรกิจใหม่ก็ไปไม่ค่อยดีนะครับทุกคนก็เสียเงินไปเยอะเหมือนกันนั่งคิดอยู่นานนะครับกับธุรกิจแบบเอ้ยเราจะทำอะไรดีวะทำแบรนด์ดีไหมทำ TikTok ดีไหมก็เอาจริงๆไม่ได้ทำสักทีนะทุกคนนะหลังจากนั้นเนี่ยพี่ได้กลับมาย้อนดูคลิปตัวเองนะทุกคนได้กลับมาย้อนดูคลิปตัวเองได้กลับมาย้อนดูคลิปหัวฟ้าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ สนุกอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบเราดูแล้วเราคิดถึงคนดูนะครับคือเห็นคอมเมนต์เห็นหลายๆคนแบบมาติดตามอะไรเงี้ยอ่ะมันทำให้เราคิดถึงคนดูคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเรากลับมาทำดีไหมถึงคนอื่นจะเลิกทำไปแล้วเงี้ยเพื่อนเพิ่งประกาศเลิกทำไปไม่กี่วันอย่างเงี้ยดีมก็ไม่ได้ทำแล้วพี่เสือก็นานๆลงคลิปทีก็เลยแบบเรากลับมาทำตรงนี้ดีไหมถึงเราจะไม่มีเพื่อนทำแบบเดิมหรือว่าเราทำตัวคนเดียวผมก็อยากจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอยากจะลองกลับมาลองดูว่าเรากลับมาครั้งนี้เราแบบเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือมันอาจจะแย่กว่าเดิมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็จะขอลองดูสักหน่อยนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนเนี่ยจะไม่ลืมกันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับถ้าพี่ลงคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับกดหัวใจให้กดถูกใจกดแชร์ให้เนี่ยจะดีมาก ก็ฝากทุกคนติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยพี่ว่าพี่จะทำ Q&A นะครับใครที่อยากถามอะไรนะถามเรื่องนู่นเรื่องนี่ถามเรื่องแบบช่องพี่จะไปในทิศทางไหนถามเรื่องเก่าๆถามเรื่องอะไรเงี้ยถามมาได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะนำคำถามเนี่ยนะมาคัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะตอบในคลิปต่อๆไปนะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือมาแนะนำตัวเฉยๆว่า JarnTeam กลับมาแล้วนะครับกลับมารันวงการ YouTube นะแต่คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ <laughs> ฝากบอกต่อหน่อยเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับคลิปอาจจะปิดการมองเห็นอะไรเงี้ยนะคลิปล่าสุดที่ลงไปก็วิว 2,000 นะครับฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามใหม่ด้วยนะครับบางทีมันไม่แจ้งเตือนก็วันนี้มีแค่นี้แล้วทุกคนนะฮะฝากกดหัวใจให้ด้วย <laughs> กดถูกใจให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับทุกคน